ที่จะมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เร็วกูหลงทางอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย โอ้ย
นี่นายชื่ออะไรวะเนี่ย นายมาจาก
กูชื่อไอ้แตงโมอยู่ดีๆกูก็ล่วงมากูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ก็โอเคแหละ แต่ฉันจะมีอะไรมาบอก คือฉันมีร่างจริงที่ไม่ใช่ร่างไอ้ส้มตัวนี้ มันเป็นอีกร่างหนึ่งจะชักเพลงร่างให้ดูฉันปลอมตัวมาตั้งหากล่ะเธอแต่ยังไม่รู้ชื่อ
แล้วนี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my god
หน่อยละกันฉันชื่อเวนอมจอมขโมยแห่งจักรวาล
โอ้เดี๋ยว
แกไม่อยากตายแล้วก็
ก่อนเวนอมกูไม่ได้ ต่อสู้
แกก็ต้องตาย
ถึงจะไม่ได้ต่อสู้แต่กูก็เล่นกังฟูมากูก็ต่อสู้ได้นะเว้ย ไอ้แกมึงกะกระจิบกระจ้อยอะ กะกระจิบกระจ้อยหรือกูจะกะกระจิบกระจ้อยกันแน่วะเนี่ย ว่ากูฆ่ามันไม่ได้แล้วแน่เลย
เฮ้ยเจ้าปลาซิวปลาสร้อยเอ้ย
อ้าย เชี่ย
ฉันว่าฉันอย่าลืมนะฉันมีหาง
แล้วทำไมมึงไปไม่มีกรงเล็บหนาม
กรงเล็บอันแหลมคม
กรงเล็บหนาม อ้าวชิตในที่สุดเกม
เฮ้ยยอดคือมัน
อ้าว การฆาตกรรมที่บีไลท์
แกต้องตาย ตาย ตาย ตาย
เชี่ยมึงจะแทงกี่รอบเนี่ยมึงแทงกี่รอบกูตายแล้ว
แกจะสู้ฉันไม่ได้
ตายแล้ว
หรอก
ตายแล้วกูตายแล้ว
ถ้าแกอยากสู้ฉันแกก็ต้องมาฉันไปให้ได้ก่อนเจ้าโง่
ตาย เล่นให้สนุก
อุ้ยไอ้กะเฮ้ยมันโดนหลอกจนได้ เนี่ย ไปหาคนอื่นฆ่าเล่นดีกว่า แข็งแกร่ง ฉันต้องไป ไอ้เวนอมให้ได้ ด้วยพลังแห่งใจเกเร เราต้องเดินทางไปฆ่ามัน